โย่สวัสดีค่ะทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง luckytree กับอากาศ
นะ
อ่ะ
ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่กรุงเทพอากาศเย็นอยู่นะ
ครับ
มาลุ้นกันว่ามันจะเย็นกี่วัน
ไม่ใช่ไม่ใช่หนาววันนี้ร้อนพรุ่งนี้อะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
หรือดีไม่ดีคลิปเนี้ยลงไปปุ๊บมันอาจจะร้อนแล้ว
ใช่
วันนี้เรากลับมาในช่วงลองให้ดูนะคะ
อ่า
ยังติดค้างกันไว้หลังจากคลิปที่เราไปช้อปปิ้งขนมแปลกๆที่ซุปเปอร์เกาหลีมา
อ๋ออาจงอ่ะออโตเคอ่ะปารีปารีอ่ะ
อืม พูดเลยว่า เออ พูดเลยว่าของแปลกมันเยอะมากเราก็เลยต้องแบ่งหมวดหมู่เนาะ
อ่า อ่าคราวนี้มาถึงคิวของ
น้ำแปลก
ครับมีน้ำที่น่าสนใจมากมายเลยครับจะมีน้ำอะไรบ้างก็
ไปดู
ตรึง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 นี่
ตามวัฒนธรรมเราต้องเริ่มจากแปลกน้อยไปแปลกมากแปลกน้อยขอเริ่มด้วยน้องคนนี้เลยละกัน
อ่า
ไม่ปุ๊กปิ๊กประเด็นคืออีป้ายลดราคาเนี่ยเด่นมาก
ฮ่าฮ่า
แกะไม่ได้ด้วยนะทุกคน
ขวดเด่นนะครับขวดน่ารักปุกปิ๊กมากนะครับ
นี่ขวดเขาแบบว่า size mini แบบนี้
อ่าขวดเขาน่ารักแล้วก็เป็นน้ำ Pineapple Soda ครับราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจาก สามสิบห้า บาทเหลือแค่ สิบแปด บาทครับผม
เปิดแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์
อ่า
เสียงเมื่อกี้เหมือนคนตดมากเลย
แก๊สไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับไหนดมก่อนดมกลิ่น
อ่ะให้ละโอ้โหกลิ่นสับปะรดมันพุ่งมานี่เลยทุกคน
อืมกินสับปะรดกินสับปะรดเลย
อืมกลิ่นแบบไอเนี้ยแฟนต้าสีเหลืองอะ
อืม เหมือนเรา คล้ายๆคล้ายๆเออคล้าย
มาลองชิม มันเป็นยังไง
ๆอู้
อะไรกินแล้วอู้
อู้สดชื่นดีอะลองดูลองดู
อืม I have a pen I have pineapple
อืม เอ อ เก่ามากครับนี่มันโหเพลงกี่ปีที่แล้ว
เฮ้ยโอเคนะมันไม่หวานมาก
เออรสชาติกินง่ายมากเลยไม่หวานมากแล้วก็ไม่ซ่ามากไม่บาดคอเท่าไหร่
เออกำลังดีตอนแรกคิดว่ามันจะหวานแบบทะลุทะลวงเหมือนกับน้ำสับปะรดที่เราเคยกินกันบ่อยๆอืมปุ๊กปิ๊กน่ารัก
อืม คือชอบไซส์ของเขาอะ ดีครับอันแรกผ่านไปโอเคน้ำ pineapple soda
โซดา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ขนาดนั้นแหละ
<laughs> อ่ะมาดูอย่างต่อไปกันเลยครับ
ต่อมาเนี่ยพูดเลยว่ามันเป็นแก๊งมันมากันเป็นกลุ่มก้อนแล้วพูดเลยว่าเขากำลังฮิตมากเหมือนมันเป็นกระแสที่เกาหลีตอนนี้เขากำลังฮิตน้ำถุง
ฮะ
นี่
ตอนนี้เกาหลีเพิ่งฮิตน้ำถุงเหรอฉันกินมาตั้งแต่ฉันอายุห้าขวบอะ
น้ำถุงอะไรวะ
โค้กใส่ถุงพวักแล้วก็ถือกลับบ้านไปกันนะ
บ้าไอถุงอย่างนั้นมันเก็บไม่ได้อันนี้มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พกพา
อ๋อ มันมี มีซีลใช่ไหม
อ่านี่ให้ดูประเด็นคือแต่ละอันแพ็กเกจมันน่ารักมากแกดูดิ
แล้วคุณหยิบอะไรมาเยอะแยะเนี่ยครับ
ดูดิแต่ละอันคือหยิบเพราะแพ็กเกจล้วนๆอันนี้มีอันนี้นิดนึงที่แบบดูชายฉกรรจ์เขาเขียนว่า energy drink ด้วยนะ
เฮ้ยไหนอันนี้เหรอ
เออ energy up
เก๊กฮวยเก๊กฮวยล้วนๆเก๊กฮวยชัวร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ว่าจะเป็นเก๊กฮวย
เนี่ยดูอันนี้ดิแกเราจะไปต้านทานความน่ารักของน้องเขาได้ยังไงอ่ะนั่นแหละเราก็เลยหยิบมาทั้งหมดสี่อย่าง
มามาชำแหละดูดีกว่าว่าแต่ละอย่างรสอะไรบ้าง
อันนี้เดาได้ว่ากาแฟเพราะมีเม็ดกาแฟอยู่
อ่ะชัวร์
อืมมันคงไม่ใช่โอเลี้ยงหรอกมั้ง
ไม่ใช่โอริโอแน่นอน
เออไปแกะ
แกะ มาเริ่มที่ซองแรกกันเลยครับทุกคน
ที่เราบอกว่ามันคือน้ำเก๊กฮวย
เก๊กฮวยชัวร์เอาต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกซองราคาประมาณ สี่สิบห้า บาทหมดเลยนะครับนี่
อืมแต่ฉันว่ามันไม่ใช่เก๊กฮวยหรอกกลิ่นมันกระทิงแดงมากเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่ว้าย
โอ้
เหลืองอ๋อย
เหลืองไป
เหลืองมากกระทิงแดงชัดๆเอาจริงๆป่ะ
อันไหนลองชิมสิเช้ง อ่ะ
กลิ่นหวานทะลุมาถึงตรงนี้มาชิม
อะไร
โฮฮะ
อะไร อะไรพลังงานขึ้นเลยเหรอ
กินแล้วมีพลังงานเลยมันคือ เอ็มร้อยแหละทุกคน
จริงเหรอเนี่ย
อ่ะล็อกแกลองกินดูสิ
อ่ะลองลองมากอ่ะทุกคนนี่ครับสี
กินแล้วเป็นไงฮุฮะฮุเลย
โอ้โห ทุกคนมันประมาณ เอ็ม ร้อยอะแต่ว่ามันหวานแล้วมันขมนิดนึงด้วยมันขมกว่า
อืม อืม
มันมีรสชาติขมๆจริงๆ
จริงเหรอ
เออลองกินใหม่ดูดิไม่รู้สึกถึงความขมเหรอ
รู้สึกพลังงาน
โอ้ย คือมันหวานมากทุกคนหวานจนแบบรู้สึกว่ามันขมปลายๆเลยอะ
มันมันปลาแรมปลาแรมปลายๆนิดนึงอืมแต่ว่าโอ้กินแล้วมีพลังงานเลยทุกคน
พอแล้วเช้งพอแล้วเดี๋ยวตาค้างเดี๋ยวคืนนี้ไม่ต้องนอนกันพอดี
อืม
<laughs> คืนนี้เช้งออกไปเอ็กซ์ไซส์หน้าบ้านนะครับถึงตีสามอ่ะไปที่ถุงต่อไปเลย
ดอก มาถึงอันต่อไปที่น่าจะทำให้ตาค้างเหมือนกันวะล็อก
นุ้ยซองน่ารักโอ้โหเช้งแล้วกิน เอ็ม ร้อยต่อด้วยกาแฟนี่มันจะตาค้างไหมเนี่ยอันนี้จิบๆพอแล้วกันนะเช้งนะ
อ่ะไปไหนลองดูซิเขาบอกว่ามันเป็น sweet americano ว้าว
เดี๋ยวนะอเมริกาโน่มันต้องไม่หวานไม่ใช่เหรอแต่อันนี้เป็น sweet นะครับงงเหมือนกัน
เออใครเป็นกูรูด้านกาแฟก็มาอธิบายได้นะคะ
เออ ใครเป็นบาริสเตอร์บาเอ้ย
ตาตาตา
บาริสต้าก็มาคอมเมนต์บอกได้นะครับ
จิ้ม ว้าว
ว้าว
โอเลี้ยง
ออลี่ <laughs> จริงเหรอหวานไหม
มันมันเหมือนโอเลี้ยงเลยวะ
จริงเหรอ
คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นกาแฟถุงอะกลิ่นของกาแฟมันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่
อืม ลองชิมนะครับทุกคนอ่าสีก็เหมือนโค้กไม่ซ่านิดหน่อย
กินง่ายนะมันเป็นกาแฟที่ไม่ได้แก่ขนาดนั้นอะ
โคโอเลี้ยง
เห็นไหม
<laughs> โอเลี้ยงบ้านเราเลยทุกคนเหมือนโอเลี้ยงมากๆ
คือกาแฟมันไม่เจ้มจนมากขนาดนั้นอะฉันเคยกินแบบเคยขโมยกินจิกอเมริกาโน่ของคนอื่นกินแล้วมันจะเข้มข้นมากอะ
ใช่มันไม่เหมือนกับเราไปสั่งกาแฟสดที่เขาแบบว่า
อืม
brew สดๆตรงนั้นเลยนะครับอันนี้มันจะแบบกินง่าย
กินง่ายกว่ามาก
light ๆบางๆไม่รู้สึกว่ามันขมเท่าไหร่
ชาวกินกาแฟหวานแบบประมาณว่าลาเต้กินได้
อ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไม่ได้นอนนะคืนนี้
<laughs> มาถึงอันที่ฉันชอบน่ารักมากเลยมุ้งมิ้ง
ซองเขาน่ารักมากเลยครับเนี่ยเราอ่านให้ฟังนะครับอ่าอันยองฮาเซโย
ทุย
ไม่ใช่อ่านไม่ออกนะครับแปลว่าอะไรก็ไม่รู้
นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องมาลุ้นกันว่ามันคือน้ำอะไร
อ่า
รู้แค่ว่าน้องเขาซองน่ารักแต่รสชาติอะไรอ่ะ โอ้ใส่จอย
เฮ้ยใสมากอะไรเนี่ยเนี่ย
อุ้ยมันอะไรอ่ะ
ออโตเค
อุ้ยแต่แอบสีแบบพีชพีชนิดนึงอ่ะล็อกตัดเล็กไปอ่ะเหมือนกวดน้ำเลยว่ะ
เวคเรีย
ขอเวลาไปบีบเขาให้หมดก่อนนะ
อาจจะเชีย
โว้ย นี่สีเขาดูลิ้นจี่ลิ้นจี่นะ
เออน้ำในจีป่ะเนี่ย
นั่นดิน้ำอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่ะอ่ะลอง
ขอดมก่อนมันกลิ่นอะไรไม่รู้อ่ะทำไมกลิ่นเหมือนขนุนเลยวะ
ลองสูตรเข้าไปสิ อืมอาการมันเป็นยังไงสิ
น้ำอะไรวะล็อก
เอ้า
อธิบายไม่ได้อะแกลองชิมดู
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดูนะครับเราลองชิมดูเช้งนี่มันไม่ได้เรื่องอะทุกคนพึ่งพาไม่ได้จริงๆเลย
มันดูรวมๆหลายๆอย่าง
น้ำอะไรวะเช้ง เออมันแยกไม่ออกมันมีกลิ่นลิ้นจี่ด้วยนะ
เออมันมีกลิ่นลิ้นจี่นิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูในบิลก่อนว่ามันเขียนว่าอะไรโอเคครับทุกคนในบิลเขาเขียนว่า pink chamomile นะครับแต่ว่ารสชาติที่เราลิ้มรสได้นี่มันมีความแบบว่าเหมือนลิ้นจี่แล้วก็ผลไม้เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ
แล้วก็เหมือนดอกไม้
อ้าวอาจจะเป็นคาโมไมล์นิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อืมมันเหมือนดอกไม้ลิ้นจี่อะไรก็ไม่รู้ที่กลิ่นห่างๆไกลๆเหมือนขนุน
บอกเข้าไป เอาเป็นว่าอาสาวกคนที่ชอบชาผลไม้แปลกๆอันนี้ลองดูได้นะครับอร่อยนะครับอร่อย
ก็น่าลองใช่
รวมๆแล้วเราคิดว่าอร่อยนะ
แต่ส่วนหนึ่งเชฟรู้สึกว่าค่อนข้างหวานไปนิดนึง
อ่าใช่หวานไป
ต้องใส่น้ำแข็งเพิ่ม
อ่า
ตอนนี้คือแบบ ไปสู้กับเอ็มร้อยเมื่อกี้ได้
อ่า คืนนี้เช้งมันน่าจะนอนไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> โอเคอายังมีถุงนึงนะครับไปดูว่าน้องเขาจะหน้าตาเป็นไงรสชาติเป็นไงอ่ะแกะเลยเช้ง
มาถึงอันนี้ตัดปุ๊บรู้ปั๊บว่าข้างในคืออะไรค่ะกลิ่นเขาเตะออกมาเลย
อืม
เตรียมดูไปพร้อมกันนี่ไง
เฮ้ยชานมแน่นอนอย่างนี้
ใช่เลยกลิ่นเขาคือชานมมากๆแล้วดูสีเจ้มจนเฮ้ยรู้สึกได้ว่าอันนี้ปลอดภัยเพราะน้องเหมียวเขากินอย่างอร่อย
น้องเมียวเขาดูหน้าตาแบบว่ากินแล้วไม่เป็นอะไรใช่ไหมอะไรอย่างนี้
อ่าเขาไม่น่าเขียว
ไหนขอสูดดมซองนิดนึง
สุดดมซอง
ขอสูดดมหน่อยอืมหอมหอมชานมทุกคน
ใช่มาชิม
ชานมซองเกาหลีนะครับจะเป็นยังไง
ว้าวล็อกอันนี้ดีอันนี้ดีสุดเลยอ่ะ
จริงเหรอไหนลองดูซิมันจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะทุกคนกินด้วยกันนะครับอ้าม
ฉันรู้สึกว่ารสชาติเขากำลังดีลงตัวมันไม่หวานไปเว้ยโอเคอ่ะอันอื่นๆอ่ะอาจหวานไปหน่อยนึง
โอ้ อันนี้ก็หวานเหมือนกันนะ
จริงเหรอสำหรับเชงเชงชิงชอบนะ
อืม ก็แกกินหวานเงี้ยละ
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ อันนี้เชงยังรู้สึกว่าหวานเลยนะแปลว่ามันหวานมาก
เออแต่ว่าหวานสู้ไอ้นี่ไม่ได้นะครับไอ้เก๊กฮวยอันที่แล้วอ่ะ
มันไม่ใช่แก้ควย
อันนี้อันนี้คือหวานแบบหวานจิ้มตูดมากครับ
ก็มันเป็นเอ็มร้อยมันก็ต้องหวานสิ
เออแต่อันนี้ไม่หวานขนาดนั้นอันนี้แบบ
อันนี้ดีอันนี้ดี
อ่า
หมดน้องน้ำถุงแล้วไปดูน้ำกระป๋องคู่หูอันหนึ่งที่ฉันหยิบมา
อ่า
มันน่าสนใจมากล็อกต้องชอบแน่นอนเพราะล็อกเป็นสาวกฮีโร่
เฮ้ยไปดูกันเลยทุกคนมันเป็นยังไงเครื่องดื่มอย่างต่อไปหน้าตาน่าสนใจมากครับนี่มาในธีมซูเปอร์ฮีโร่
นี่เป็นน้ำอัดลมแบทแมนกับซูเปอร์แมน
ราคากระป๋องละ
ดูดูโพย
ห้าสิบสองบาทครับทุกคนอ่าที่สำคัญคืออันเนี้ยเราพอจะเดาได้ว่ามันคือเครื่องดื่มโคลาเพราะเขาแอบมีเขียนบอกไว้ข้างบนเห็นปะ
อ่า
แต่อันนี้มันเขียนว่า cider อ่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรสชาติประมาณไหนนะ
อ่าไอที่เล่นลงมาแล้วลงน้ำหรือเปล่า
นั่นสไลเดอร์
<laughs> อ่ามาลองชิมกันเลยครับเอาไหนก่อนดีเชง
อ่ะฉันให้คุณเลือกเลยเพราะว่าคุณเป็นเอ่อเด็กอ้วนที่ชอบกินน้ำอัดลมแล้วก็ชอบซุปเปอร์ฮีโร่ด้วย
งั้นเอาโคลาก่อนเลยแล้วกันครับโคลานี่เป็นเครื่องดื่มขวัญใจของทุกคน
ชอบแบทแมนมากกว่าซูเปอร์แมนหรอ
ก็ใช่นะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
<laughs> เพราะแหละ
มันรวย
ใจนะ
<laughs> อ่ะลองฟังเสียง
อืมโอ้โหเสียงรถ ขอบใจขอบคุณค่ะพี่ชายค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่
อืมจบกัน เอ เอส เอ็ม อาร์ กู
เฮ้ยกลิ่นเหมือนโค้กบ้านเราเลยเหมือนเป๊ปซี่กลิ่นไปทางเป๊ปซี่กลิ่นทางเป๊ปซี่เดี๋ยวจะลองริน
ลอง
ว้าว
โอ้เออสีก็เหมือนโคลาปกตินะความฟองฟอดก็เหมือนโคลาปกติด้วย
โอ้โหดูดิดูดิหืมซ่ามากซ่ามากซ่ามากชิมแล้วนะ
อืม
โอ้เป๊ปซี่เลยเป๊ปซี่เลย
มันคือเป๊ปซี่เหรอ
เป๊ปซี่เลยเหมือนเป๊ปซี่มาก
จริงเหรอ
try you try เลยอืม
อืมสดชื่น
เป๊ปซี่เลยไหม
เป๊ปปูซี่
อืมประมาณนั้นเลยคนไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะครับแค่ว่าเราเห็นว่ามันแบบว่าแพ็กเกจมันเป็นซูเปอร์ฮีโร่
แพ็กเกจเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เออ
มันน่าสนใจดีนึกว่าจะแบบรินออกมาแล้วมีแบบเอฟเฟกต์แสงอะไรออกมาจากกระป๋องนี้
คุณคาดหวังอะไรจากน้ำอัดลมราคาห้าสิบกว่าบาท
ไม่มี <laughs> อ่ะหยอกหยอกอ่ะเดี๋ยวไปดูกระป๋องต่อไปกระป๋องนี้นะครับเป็น Man of Steel
ซูเปอร์แมน
Super
แมนอะ
อ๋อยังอ่ะเอสมาหวังว่าจะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะพี่นะแป๊บนึงนะ
อ่ะพี่พี่ไม่ต้องขับแล้วนะเออหนึ่งสอง อ่าอย่างน้อยได้ฟินฟินหนึ่งกระป๋องก็ยังดี
กลิ่นไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรขอลิ้นเลยแล้วกันนะครับ
อ่ะลองเทดูก็จะมีสีไหมอ่ะ
อ้าว
โอ้โหใสๆอย่าบอกนะสไปซ์เนี่ยฮะ
อ้าวอ้าวเฮ้ย
เอาเอ้ยใสจ่อย
ทำไมมันใสขนาดนี้
เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นโค้กไปแล้วอันนี้มันจะเป็นสไปซ์หรือเปล่าวะล็อก
ค่อนข้างไปทางนั้นแน่เลยอะทุกคนมันมีโค้กแล้วก็ต้องมีสไปซ์ดีป่ะ
อันนี้ลองดม
เออมีกลิ่นมะนาวมะนาว มีกลิ่นเลมอน
<laughs> เฮ้ยเขาจะแบบว่าเป็นแค่โค้กกับสไปซ์งั้นหรอ
คุณจะทำให้เราผิดหวังเหรอคุณจะธรรมดาแค่นั้นจริงเหรอ
อ่ะลอง
โอ้ว้าวสไปซ์
<laughs> จริงเหรอทำไมอ่ะโหเราก็อุตส่าห์คาดหวังไหน
เออทุกคนครับ
โอ้ว้าวสไปซ์
<laughs> ทุกคนครับก็ถ้าเกิดว่าเจอน้ำสองกระป๋องนี้นะครับก็ให้พึงรู้ไว้เลยว่ามันก็คือโค้กกับสไปร์โคล่าละกันโคล่ากับสไปร์นั่นเองนะครับไม่ได้แปลกใหม่อะไรเท่าไหร่
โค้กกับสไปซ์ โอเคเอาเป็นว่าสำหรับนักสะสมแล้วกันที่ชอบสะสมกระป๋องสวยๆ
อ่า ใช่ใช่ใช่อ่ามี
แนะนำ
มีคุณค่าทางด้านการสะสมนะครับนี่
เพราะกระป๋องมันสวยจริงยอมรับ
เออกระป๋องสวยกระป๋องสวยแต่ว่าเรายังมีน้ำที่แปลกที่สุดอยู่อีกอันหนึ่งไปดูกันเลย
อันสุดท้ายเนี่ยเชงพูดเลยว่ามาเป็นแท่งเลย
มาเป็นดุ้นเลย
เอออยู่ในน้ำด้วย
เกาหลีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีเคป๊อปเนี่ยนึกถึงอะไรครับเกาหลี
อ่า แดจังกึม
โสมสิโสมโสมเกาหลีตำกุยจับอะไรอย่างงี้ไม่เคยได้ยินเหรอไก่ตุ๋นโสมอะไรเงี้ย
อ่า เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดเป็นรุ่นเจนเรานะจะชินมากกับการแบบรายการทีวีที่เขาจะแบบชอบมีเปิดป้ายผู้สนับสนุนแล้วมันจะมีป้ายแบบโสมเกาหลีตังกุยจับอะไรอย่างเงี้ย
เออ เสร็จแล้ว อ่า ครับ อ่า เกาเกาหลีเขาดังมากเรื่องโสมนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเครื่องดื่มโสมเกาหลีทุกคนครับ
อืม เป็นขวดแบบนี้แต่ข้างในอ่ะหมุนสิลูกหมุนสิจ๊ะ ไม่ใช่หมุนตัวหมุนขวด
พูดไม่เคลียร์โอ้ใครจะไปรู้ล่ะ
โอ้ หมุนขวดสิจ๊ะนี่มันเป็นโสม่เป็นต้นๆเลยแก
นี จริงๆอาจจะเป็นรากมะม่วง <laughs> แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มองไกลๆมันก็ดูต้นหอม
เออจริงๆอาจจะเป็นต้นหอมรากมะม่วงเราก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกัน
เออใครเป็นผู้เชี่ยวชาญก็อธิบายได้นะเผื่อมันไม่ใช่โสม
อ่า อ่าก็มีภาษาอังกฤษเขียนว่า Korean ginseng root drink ก็คือรากโสมนะครับ
อ่ะลองดูมาดูกัน
อ่ะ
นี่มาลินออกมา
อ่ะลินแล้วกันลินและโสมมันจะหลุดออกมาไหมวะทุกคน
ไม่รู้เหมือนกัน ฮะน้องโซโอ้ลงมาแท่งอ่ะอ่ะ
ไปเอาไปไปไปโอ้ว้าวเชงโดโซเชิญครับ
ทำไมกูต้องกินก่อนนะ
<laughs> อ่ะดมก่อนดมก่อน
นี่มันอีอีต้นนั้นในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แบบเดี๋ยวมันจะกรีดร้องหรือเปล่าอ่ะ
เมนเดรกก็แบบเมนเดรก
ไม่ใช่
มากินก่อนก็ได้วะ ลีลาเหลือเกิน
ไม่มั่นใจกลิ่นมันแรงอ่ะ
เหม็นเขียวที่เหม็นเขียวมากเหมือนแบบปลูกกำลังปลูกต้นไม้อยู่แล้วเดินเข้าไปแล้วแบบจัดกำลังใส่ปุ๋ยแล้วแบบกลิ่นนี้เลยอ่ะ
กลิ่นมันดินมากเลยอ่ะกลิ่นมันดินดินอ่ะ
อืม
อ่ะมามามาลองลองแต่แบบประเด็นคือกลัวอีนี่แทงจมูกตอนกิน
<laughs>
<laughs> ก็ว่ามันแทงจมูกขออนุญาตหยิบออกแป๊บนึง
ไอหยิบออกไปหยิบออก
มันหวานหวานเปรี้ยวๆแปลกๆฮะมันเปรี้ยวๆมันเหมือนแบบ
เฮ้ยจริงเหรอ โอ้ยมันแยงจมูกอะ
ก็บอกว่าให้ระวัง
ลากมันชัยเข้าจมูกครับทุกคน
คือมันเปรี้ยวๆอ่ะ มันมันมันอร่อยกว่ากลิ่นของมันอ่ะ
อุ้ย ไอตัวน้ำอร่อยดีทุกคนแต่กลิ่น
กลิ่นมันกลิ่นมันขมอ่ะ
กลิ่น มากกลิ่นแบบเหม็นเขียวเหม็นดินมาก
คือถ้าเป็นคนไม่ชอบกลิ่นสมุนไพรอ่ะไม่ชอบแน่ๆแต่ว่าสำหรับเช้งอ่ะเช้งรู้สึกโอเคกับกลิ่นมันนะคุณมันเหมือนไอเนี่ยมันเหมือนพวกแบบอบเชยอ่ะมันมันจะมีกลิ่น
อุ้ยไม่แย่นะ
มันดูดมันดูดท่อนโสมไปแล้วทุกคน
อืม
ไม่ต้องใส่กลับเข้ามาในนี้นะ
อ่ะคนละข้างไหม
ไม่
เฮ้ยก็โอเคโอเคไม่ได้แย่อย่างที่คิดตัวน้ำอร่อยอยู่ทุกคน
เปรี้ยวๆหวานๆเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่
อืมขวดนี้ราคา
<laughs> แต่ไม่ใช่เจ็ดสิบบาท
อ่าขวดนี้นะครับราคาแรงที่สุดในบรรดาเครื่องดื่มเลยครับที่เรานำมาวันนี้เลยครับแปดสิบบาทครับทุกคน
แพงมากเพราะว่าโสมมันแพงนะทุกคนและนี่ฉันก็เพิ่งจะอ่านเจอข้างขวดนิดนึงว่าเขาบอกว่ามันเป็นโสมอายุสามปี
ก็ อ่ะมาเลือกกันดีกว่าว่าเราชอบเครื่องดื่มอันไหนมากที่สุดนะครับ
เลือกยากจังที่แน่ไม่ใช่มันอ่ะ
ได้แล้ว <laughs> โถ น้องโสมไม่สงสารน้องโสมเลยเหรอ
<laughs> โอ้มึงแพง
<laughs>
<laughs> มาเลือกได้แล้ว
ของใครก่อน
เชงก่อนละกัน
อ่ะ
เชงชอบน้องน้ำถุงที่มันเป็นแมวไอตัวชาซึ่งถุงทิ้งไปแล้ว <laughs> ให้น้องตัดต่อขึ้นภาพแล้วกันอันนี้
อ่า
อืม
อ่าชาเขาหอมดีนะครับแล้วกินง่ายดีเออ
ใช่ฉันชอบมันกินง่ายอร่อยดี
อืม
ส่วนเหรอ
ล็อกนี่เลยครับนี่
น้องปุ๊กปิ๊กคนนี้เหรอ
ใช่เพราะมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันราคาถูกดีไม่ใช่ทุยคือไซส์เขามันน่ารักดีไงแบบเราจะได้กินแล้วแบบไม่เยอะจนเกินไปแล้วรสชาติมันก็กินง่ายมากเป็นแบบ
มันไม่หวานขนาดนั้นอืม
เออเป็น pineapple soda ที่แบบรสชาติดีเลย
พี่แบทแมนของแกอะ
ก็ไปซื้อที่อื่นก็ได้ที่เป็นโค้กกับสไปซ์นะครับรสชาติมันเหมือนกันเลยแบทแมนซูเปอร์แมน อ่า
นั่นแหละถ้าทุกคนชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าไว้เราจะหาขนมอะไรเจ๋งๆมารีวิวมาลองให้ดูกันอีกนะ
ครับ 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 ใช่ ครับบ๊ายบายวิฮิว
วิ